ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับพีพีแดนเซอร์ชายของลำไยไหทองคำขึ้นแท่นเป็นนักร้องกับภารกิจปั้นแดนให้เป็นดาววาสานพี่น้องครับผมอาจารย์ประจักษ์ชัยบอกว่าคิดไวทำไวไม่สนใจลูกใครรอฟังเพลงออกมาแดนได้เลยวาสันตัวพี่น้องครับผมบุ้ยกระแสมาปับจับปุ๊บนี่คือไหทองคำเรื่องราวเป็นแบบใดปะจิระเล่นจิระเล่ามาสิเว่าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักลาหนุ่มเจียรานะครับพี่น้องครับผมต้องบอกว่าตอนนี้เปิดไปทางใดในโลกออนไลน์นะครับเห็นตั้งแต่แดนเซอร์ชายสองคนเอ๊ะสองสองคนนะฮะของลำไยไหทองคำตอนนี้เป็นกระแสมีคลิปไว้หล่อนั่นนี่นนออกมาทุกมองทุกบอลพี่น้องครับผมสำหรับหนึ่งในนั้นก็คือพี่พี่ พีพีแดนเซอร์ชายของลำไยอ้ายอาจารย์ประจักษ์ชัยเห็นบอกว่ามีกระแสติดใสดูล่ะขอลองเทดูล่ะว่าเสียงดีร้องมวลบอสุดท้ายพี่น้องครับผมเข่าตาเลยว่าสั่นตัวถูกมาจับถูกมาปั่นให้มาเป็นดาวอุ๊ยจากแดนเซอร์จะกลายเป็นนักร้องจะเป็นจังใดมามาฟังกันพี่น้องครับผมและที่สำคัญกดหัวใจกดไลค์กดแชร์รวมถึงแสดงความเห็นเข้ามาแน่กันแล้วกันใส่ดูล่ะขอมึงดูล่ะคือว่าโด่งดังฮักแท้ขอมึงพลัง เอฟ ซี ของเอ่อพี่ๆรวมถึงของไหทองคำแน่เออว่าเป็นแบบใดชื่นชอบบอคอมเมนต์เข้ามานะครับผมเอาเริ่มต้นแบบนี้กันแล้วกันนะฮะจากอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำบอกว่า แดนชายลำไยไหทองคำภารกิจปั้นแดนให้เป็นดาวน้องพีพีร้องเพลงเก่งแดนซ์เก่ง หล่อล่ำสูงโปร่งจมูกโด่งขาวจั๊วเออ วางแผนคิวแทรกงานดีโปรเจกต์ด่วนออกมาแดนซ์อ่าเร็วๆนี้สายแดนซ์เตรียมมันวาซานลองเล่นเต้นดีขวัญใจสาวๆเบ้ยพี่น้องครับผมกับ อย่างที่คนเห็นไปเนาะ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าคนสิไปเมืองลำไยหรือว่าไปเมืองพี่ๆเออ จริงๆมันมีสองคนนะครับผมเอาบัดที่นี่พี่น้องครับผมเบ้ยหลายผู้หลายคนนะฮะกับออกมาแสดงความเห็นมากมายนะครับผมบอกว่ารอค่ะติดตามพี่ๆค่ะพีพีและ เจ อาร์ นะคะนี่ทั้งสองคนเอาไปที่นี่พี่น้องครับผมยังบ่จบแค่นี้นะครับอาจารย์ประจักษ์ชัยบอกว่าขอขึ้นตัวแบบแดงๆแบบใหญ่ๆเลยปั้นดินให้เป็นดาว ปั้นแดนให้เป็นดาวนี่คือภารกิจของผมวาสันปิดท้ายอีกหนึ่งเรื่องราวพี่น้องครับผม อันนี้นะจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนนะฮะ แดนลำไยพีพีเออเรียกคุยกลางดึกเมื่อคืนเลย เมื่อพีพีร้องเพลงได้ดี แดนก็สุดยอด ซิงเกิลแรกต้องเข้าเอาใจแฟนคลับ ออกมาแดนซ์ dance and ฮิปฮอปเร็วที่สุดประจักษ์ชัยคิดไวทำไวไม่สนลูกใครนี่คือสิ่งที่อาจารย์ประจักษ์ชัยเพิ่นว่าไว้พี่น้องครับผมบัดที่นี่นะครับ เอาเอาจังสี่ดีกว่าพี่น้องครับผมก่อนสิไปฟังเสียงร้องของ น้องพีพีเอ้ยหรือว่าพี่พีพีวะ ไปเมืองลี่ล่าสเต็ปของเพื่อนทั้งสองคนก่อนระหว่างพี่พีกับ เจ อาร์ แล้วกันลำไยนี่รวมถึงแดนเซอร์สาวสวยด้วยนะจ๊ะ เอ้าไปเมืองด้วยพี่น้องครับผมก่อนจากแดนสิมาเป็นดาวสิมาเป็นนักร้องนี่เพิ่นเต้นดีแค่ใดเต้นนะแค่ใดจน เอฟ ซี เพิ่นหลงไหลหนาเวทีเอาล่องไปเมืองกันพี่น้องครับผม โอเค เอโค คิดไวทำไวประจักษ์ชัยจับเลยว่าสันตัวพี่น้องครับผมเอารอติดตามกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะพร้อมกับเป็นกำลังใจให้กับเอ่อพี่ๆแดนเซอร์ชายของลำไยไหทองคำจากแดนเซอร์จากเอ่อเอ่อดินจะขึ้นมาเป็นดาวจากแดนเซอร์จะขึ้นมาเป็นนักร้องหรือเปล่ารอติดตามกับผลงานเพลงออกมาแดนพี่น้องครับผมสิถึกอกถึกใจแฟนคลับแฟนเพลงบอสิได้แบบว่าโอกาสในการจับไมค์แล้วเป็นนักร้องชื่อเสียงดังเปรี้ยงป้างหรือว่าจะไปเป็นแดนเซอร์แบบเก่าอันนี้ต้องรอติดตามและที่สำคัญส่งกำลังใจให้ด้วยกันแล้วกันพี่น้องครับเอานุ่มจิระก็เป็นแห้งใจให้นะพี่น้องเนาะเพิ่น เปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการคิดไว้ทำไว้แบบนี้ก็ให้ประสบความสำเร็จกันแล้วกันนะครับผมรอติดตามรอมึงรอชมนะครับผมนี่คือเรื่องราวที่เอามาเดทสู่กันฟังพี่น้องครับผมถึกใจบอชื่นชอบบอใส่ดุหลาขอมึงพลังของเอ่อ เอฟ ซี ของพี่ๆแน่ของ เจ อาร์ แน่ของไหทองคำแน่กดหัวใจกดไลค์กดแชร์และแสดงความเห็นเข้ามากันแล้วกันพี่น้องครับอย่าลืมติดตามช่องจิระเล่นด้วยนะครับผมไปแล้วดีกว่ากับจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระจิระเล่นจิระเล่ามา สิว่าสู้ฟังสวัสดีครับ